มาดู จุหมาน้อยขึ้นดอย ขึ้นดอย จ้อยลอย จ้อยลอย เห็นไหม บอกมากิ๋นข้าว มากิ๋นข้าว นางก็บอกบ่หิว บ่หิว บ่าเดี่ยวนี้นางก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลำก่อ ลำก่อ คุณแม่ กิ๋นข้าวกับหยัง กิ๋นข้าวกับสัง กิ๋นข้าวกับสัง ลำก่อเนี่ย ลำก่อ เอ้ย ละฮ้องมากิ๋น บอกว่าหิว บ่หิว อ้าว ผ้าเช็ดมือ เออ กิ๋นแล้วจะได้กิ๋นยา
ฮ้อน
ฮ้อน เปิดแอร์บ่ ฮะ เปิดแอร์หรือเปิดพัดลม เอาเบอร์ 2 เอาเบอร์ 2 พัดลมเบอร์ 2 กับพัดลมเบอร์ 2 พัดลมเบอร์ 2 นะเจ้า เป๋นอย่างใด คนบ่หิวอะ ฮะ เป๋นจื้อไว้ ลำก่อ ลำก่อ คนบ่หิวอะ เห็นไหมเนี่ย แสนจะประหยัดเนี่ย ตัวเดียวกินได้สองคนเนี่ย ตัวเดียวกินได้สองคนเนี่ย กินคนละข้างเนี่ย เออ นึกถึงคนบ่มีกิ๋นน่ะเนาะ กิ๋นทิ้งกิ๋นขว้างได้แหละ คนบ่มีกิ๋นน่ะ ปลาทูตัวเดียวยังบ่ได้กิ๋นเลยน่ะ นึกถึงเป๋นละอ่อนน้อย ปลาทูโตละบาทโตเฮ้ย ยังบ่ได้กิ๋นเลยนะ ตัวละบาทพี่นะ หม้ออี้นะ
แต่ก่อนไปเจอใหญ่ๆ
ถ้าหม้ออี้นี่สี่ตัวบาทเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย หม้ออี้นะ
ตัวใหญ่มันตึงมีอะเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว มันเป๋นของประเทศอื่น ตัวใหญ่ๆ อี้นะ ประเทศไทยบ่มีแล้ว มีแต่ลูกมัน สมัยก่อนอยากกิ๋นปลาทูพี่น้องเอ้ย ไปรับจ้างตัดอ้อย <laughs> อ้อยก็จะได้วัน 10 บาท พอหิมต๋ายพี่น้อง เมื่อก่อนตัดอ้อย ร้อยละ 10 บาท 100 ลำอะ 10 บาท สมัยก่อนเงิน 10 บาทได้หาบกวย ซื้อของ 10 บาทได้เป็นกวยพี่น้อง โอ้ย ไปตัดอ้อย 100 ลำอะ ร้อยละ 20 บาท ร้อยละ 30 บาท ขึ้นมาร้อยละ 50 ขึ้นมาร้อยละ 60 ร้อยละ 60 ยังบ่พอกินนะ ร้อยละ 80 เดี๋ยวนี้ลำละบาท 100 ต่อ 100 ลำละบาท ลำละบาท มีใครขายได้ เขาใช้เครื่องตัดชุบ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  เครื่องตัดอ้อยแล้วเดี๋ยวนี้
เปิ้นเบี้ยวงเหรอ ก่อนนี้ไปเข้าโฮงแล้ว
ก็เข้าโฮงแล้วเนาะ รถบรรทุกก็ไปเอากลางไฮ่อ้อยพุ้นแน่ แล้วก็มีเครื่องตัดขึ้นรถ รถคีบขึ้นรถ น้อง มันม้อย มันอิด มันล้า กว่าจะได้ 100 หนึ่งนะ หิมตายหิมยังเงินน่ะ กว่าจะได้ 100 ก็หิมตายหิมยัง เนี่ย อันเนี้ยกินได้เนี่ย มันใช่แข็ง ใส่ในมันเนี่ย เอ้า แตงนะ กิน กินเนี่ย อ้าว เมื่อก่อนใครกินใส่ในมันใช่กะ เนี่ย น้ำพริกกะปิเนี่ย ไม่ใช่เผ็ด เอ๊ะ วันนี้ยังบ่เห็นไผไปเอาน้ำ 9 โมงแล้ว 9 โมงครึ่งแล้วยังบ่หันไผไปเอาน้ำ เดี๋ยวเนี่ย
เจอวันไหนกันเนี่ย
วันเสาร์ ดูปาก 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 นี่ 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 ดูปาก นี่ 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 วันเสาร์
ไม่ละ
เนี่ย หันหน้ามา หันหน้ามา
วันเสาร์
วันเสาร์
ไปวันพุธ
เออ ดูปากหนูนี่ วันเสาร์
วันพุธ
เออ วันพุธ อ่ะ วันเสาร์
ไปเจ้าเด็กยังได้กินข้าวดึกก็ยัง
9 โมงคนเปิดงานก็ไปแล้วดู หนูว่าจะไปเอาคนเดียว จะเอารถจักรยานใส่ท้ายไปเอาคนเดียว ดีอ่ะ
เปิดจะได้
ใส่รถจักรยานลากเอานะ
ใครเนี่ยเป็นคนขายเนี่ย เป็นไปซุ่ม
บ่แม่น ละอ่อนน้อยนั่นน่ะกะ ผู้น้อยซุ่มมันเป็นหัวหน้ากะ เป็นหัวหน้ากะ
มาลงปากเก๋ ลงปากเก๋ ปากแล้วเหรอ เขาแสดงอย่างนี้
และแล้วเราก็ชนะ
ลงปะลงปะลง
คนบ่หิวข้าวพี่น้อง บ่หิวข้าวอะ คนบ่หิวข้าว และแล้วเราก็ชนะพี่น้อง
แต่ก็ยังเก็บน้ำเนาะ
ยังบ่ฮู้คิงเนี่ย เขาว่าตัวเก่าอะนะ เขาว่าให้ตัวเก่ายังบ่ฮู้คิงนะพี่น้องเด้อ กินหลายๆ 9 โมงครึ่งแล้ว ปันใหญ่ปันสูงเลยน่ะ คนบ่กินข้าวมันจะไม่ใหญ่ไปข้างหน้า เนี่ย จิ๊นเนี่ยเป็นตอนโอโมะอามะอะไรเด้อ ไม่ใช่ว่าอดอยากปากแห้งดูเนี่ย ปลาทูก็ตัวนึงกินได้สองคนเหมือนเด้อ คนละข้างเลยพี่น้อง นี่ นี่ กินคนละข้าง นี่ เห็นอ่ะ ยังกินเส่งนะ หัวก็ยังไม่ได้กินเตอนะ หัวมัน
ก็เจอไปเอา กรอบ แล้วเนี่ยนะ
ฮะ
ก็เจอไผเนี่ยมาเอาอันนั้นมา
แก้ว แก้ว
เออ ผมเป็นแก้วมาเอาน้ำ
เผื่อมันมีธุระมันได้มา เขาก็ไปเอาเองนะ จะไปเอาคนเดียวนะ จะไม่ต้องรอเขาแล้ว ลองเอาผูกท้ายรถจักรยานไปแล้ว เอาล้อสองล้อ รถเข็นสองล้อนั่นนะ ผูกท้ายรถจักรยาน แล้วก็เอาลังใส่ แล้วก็ลังใส่ แล้วก็เชือกมัดติดลัง เจ้าแนว เจ้าแนว เจ้าแนวไปพุ้นนี้ เออ ไปโรงเก็บน้ำพุ้นนี้ แล้วก็ปอกมา เจ้าแนว เจ้าแนว เจ้าแนวมา ใส่ล้อเข็น
ใช่ ยายเฮ้ย เท่านั้นเลย
เออ จะลองอะ คนเฮาบ่ลองบ่ฮู้ ไปเอาจมูกเข้ามาหายใจหลายก็บ่ดี ได้เยะได้ก็เยะเอาคนเดียวพอง เนี่ย ใจดีก่อนคนเดียวเนี่ย ใจดีอยู่เนาะ บ่ได้เป็นหยังเนาะ เออ มีที่เจ็บที่ปวดก็ในร่างกายเนี่ย เจ็บไหนบ้างเนี่ย
แข้งขาเนาะ
แข้งขาเนี่ยนะ ก็ควางดีว่ะ ก็ควางดีว่ะ เตียวก็บ่ได้เตียวเนี่ย เอามันไว้อย่างนี้น่ะ ฮะ เตียวก็บ่ได้เตียว มีประโยชน์เนี่ย มีแต่ปวดอย่างเดียวเนี่ย ตื่นขึ้นมาตั้งหน้าตั้งตาปวดเนี่ย แข้งขาเนี่ย เขาก็ควางดีว่ะ ฮะ
แบบนี้กัน
เอาไว้ก็บ่ได้เตียวอ่ะ
ปีประเทศก็เอว่ะ
เออ
ไปไหน อย่าง
เออ
อย่างแม่เนี่ย
ก็ควางดีว่ะ เออ ก็ควางดีว่ะ
บัดนี้เหรอ
เออ ก๋านก็บ่ได้เยะเนี่ย ตื่นขึ้นมาตั้งหน้าตั้งตาปวดเนี่ย ขาเนี่ย
ไปตายกันน่ะ
เออ กกควาง กกมันควางดีว่ะ
หาข้าวกินอ่ะ
เออ เออ เนี่ย นั่งค้ำเตียงอยู่เนี่ย ไปไหนก็บ่ได้เนี่ย นั่งค้ำอยู่เนี่ย ขามันไม่ทำงานเนี่ย เอามันไว้อย่างนี้น่ะ ฮะ เอาไว้ก็เจ็บก็ปวด กินหลายๆ วันนี้จะพาไปแอ่ว ยาย วันนี้จะพาไปแอ่ว ไปอะ ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวอะ ไปไหม ฮะ วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปเออ
มันลงไปไหนบ่ได้
ก็เตียวบ่ได้ เอาขาทำงานพ่องกะ โตก็บ่เอาขาทำงานอะ บ่ออกแฮงเลยอะ บ่ได้อะ คือบ่ได้อะ ต้องได้ ต้องได้ อีกอะ กูจะยืน กูจะยืน อีกอะ กูจะจุก กูจะจุก อีกอะ เดี๋ยว กินข้าวจัดหนักพี่น้องเอ้ย คนไม่หิวก็คนไม่หิว คนไม่หิว คนไม่หิว เป็นอย่างใด เป็นอย่างไร เป็นอย่างฮือ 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 เป็นจะใด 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 จะใด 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 คำก็บ่หิว สองคำก็บ่หิว พอกินแล้วก็ติดใจซะแล้ว อีแม่เอ้ย เอาไป ไป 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 ไปเด้อพี่น้อง ไป